หน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ
เขียดหม้อ เออโอ้ย สวยแล้ว
มันสวยแล้ว
ไปได้เลย
ไป เริ่มหยังบอ เอาบ้องไหน อยู่มันไม่อยู่บ้องไหน สิไปเหยียบจังสิ ไปเดี๋ยวสาย
เรื่องครม.ท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมีการปรับครม.
คันเฮาเกร็งมันสิเว้ายากแต่ถ้าเว้า
เอารองนายกกับรัฐมนตรีพลังงานซึ่งดูเรื่องค่าไฟเนี่ยเปลี่ยนแปลง
ถ้าเฮาเว้าแบบบ่เกร็งมันสิ ไป
ค่ะก็คือคุณพีรพันธ์สาลีรัฐ
ชิวๆ
นิวมิซูมิชิไท
วิภาคกันแหละค่ะ
นักข่าว
ทัน
เหยียบเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
ก็ถาม ว่าเรื่อง
มา 4 3 2
ประเด็นค่าไฟไม่ใช่เหรอบอกอันนั้นคนละเรื่อง
นิวมิซูมิชิไททัน
เรื่องนั้นมันเป็น
เออน่ะ
plan คือความจริงอะอยากคุยตั้งแต่ตอนที่เริ่มเป็นนายกแล้ว
คือหมายถึงว่าจะทยอยคุยอันนี้ก็ตรงเพราะเคยพูดตั้งแต่ใหม่ๆ
เอาลองตั้งใจ
นิวมิซู
ค่ะ
ใช่ไหม
มิชิไททัน
อ่ะลองไปฟังบางช่วงบางตอนดูเอาเฉพาะตอนนี้ก่อนนะ
ก็ได้เราเดี๋ยว
มันได้แล้ว
การปรับลดค่าไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลเน้นย้ำอยู่แล้วนะคะว่าเราต้องการจะให้ลดค่าไฟให้ถูกลงนะคะ
ถ้าบ่เก่งมันเอาได้ มันเป็นนิวซูมิชิไททัน
เว
ถ้ารัฐบาลสามารถคุยและเจรจาในการลดต้นทุนได้เนี่ยทุกฝ่ายร่วมมือกันเนี่ยเกิดประโยชน์กับประเทศมากมายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรัฐบาลมุ่งเน้น
ลาสิเฮ็ดอีหยังมันยากๆคันบ่เกร็งอ่ะมันสิ เว้าได้ง่ายๆเลย
ภารกิจ
ในเรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการลดต้นทุน
เอาไม่ตอบคำถามเลย
นักข่าวก็ไปดักรอถามนั่นแหละค่ะคุณพีรพันธ์ไม่ตอบนะคือลงจากรถปุ๊บก็ขึ้นไปประชุมครม.
หรือการลดค่าใช้จ่าย
ถามเรื่องค่าไฟ3.70 บาทที่คุณทักษิณพ่อนายกพูดเอาไว้
ครับ
คุณพีรพันธ์ไม่ตอบค่ะ
เนาะ
ถามอีก
ถามว่าคุณทักษิณเนี่ยบอกว่าได้เจอกับคุณพีร
นิวมิซูมิชิไททัน
เออนั่นนะ
พันธ์นะเพื่อจะแก้เรื่องค่าไฟเนี่ยค่ะคุณทักษิณพูดบนเวทีปราศรัยเลยนะคุณพีรพันธ์ก็ไม่ตอบ
ก็เลยไม่ได้ตอบใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่มีใครบอกว่ามีภารกิจด่วนตอนเช้ารีบมา
สวยเดี๋ยว
เออ
ประชุมครม.กลัวสาย
ค่ะท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกบอกตอนเช้าคุณพีรพันธ์มีภารกิจประธานทำบุญครบ
บ่ฮู้ติเขา50 นาทีแล้ว เห็นบ่
ยังไงกับว่าของที่ไหน
รอบของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนนะคะแล้วก็เลยมาช้าพอมาถึงก็กลัวจะสายก็รีบเข้าห้องประชุม
ตัดกลับมาที่นายกรัฐมนตรีเมื่อวานท่านผู้ชม นักข่าวถามว่าถ้าแก้ทุนผูกขาดไม่ได้จะเปลี่ยนคนทำงานแทนอย่างที่คุณทักษิณพูดบนเวทีหรือให้สัมภาษณ์ไหม นายกแพทองธารหัวเราะ